ถ่ายจับภาพให้เลยอ่ะ นี่ โห นี่นี่เดี๋ยวดูตัวนี้นี่หมึกกระดองอันนี้นี่ ยกเลยนะผมยกเลยนะ ขอบคุณครับ
สิบตัวแล้วครับ
สิบตัวแล้วครับ หมึกหรือ กุ้งติด กุ้งติด
ก็ วันนี้ครับเรามากันที่แหลมฉบัง
มา
แหลมฉบังเราจะมาตกหมึกกันแล้วก็มา jigging กับเรือ
อืม
ของไต๋เอ็มครับ คิวคิวแกชุกนะดีวันนี้ โล่งมากเฮ้ยแปลกใจเพราะทุกทีเนี่ยไม่เคยได้เลย
อืม
วันนี้ก็เตรียมของมาพอประมาณครับมากันนักกบ
จะได้ได้ไงมึงโทรเมาแล้วก็โทรไปคุยกับเขาเรื่อย
นักกบ นะเอครับ
มาเอครับ
นี่
น้องใหม่
ครั้งแรกเดี๋ยวรู้เมาไม่เมา
ครั้งแรกเดี๋ยวรู้ <laughs> เมาไม่เมา
กดญี่ปุ่นไปสองเม็ด เดี๋ยวรู้ญี่ปุ่นดีจริงไหม
นี่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วครับ แหลมฉบัง นี่ครับ สามารถมาจอดเรือ เอ้ย จอดรถได้แถวนี้นะครับ บริเวณ
ผมถามเขายัง
ว่าง
ถามเขายัง
มีร่ม
นี่สวัสดีครับ
ครับ ถึงจุดลงเรือแหลมฉบังแล้วนะครับ อันนี้บรรยากาศดีมาก น้ำนิ่งๆ ฟ้าสวยๆครับ
ครับผมครับ
แบบนี้
เอาคันไหนให้เอตกหมึกอ่ะ
นี่ไง ออกเลย
นี่นี่ประกบมาไหน
ก็ระวังโดนโดนนะครับ
โอ้ยมันไปไหนเลย
เออเรือแกดีนะเนี่ย
นี่เลย
มีร่มมีเริ่ม เดี๋ยวเริ่มไปเอาคันให้ อืมข้างบนนะกบ ปักข้างบน
มาแค่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอามา
ครับ ตอนนี้เข้าหมายครับ ลองทิปรันก่อน
นี่อะไรหมึกก่อนเนี่ยพี่
น่าตรงนี้น่าจะมีดีนะครับมีเรือสองลำเลย
เอ็มลงเนี่ย
น่าจะมีของดีอยู่ครับอ่าน้าแจ็คลงได้เลยครับ
หมุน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 
มาจานเอครับ
ชูไว้ชูไว้เออเออหมุนมาหมุนเรื่อยๆ
จานเอมาแล้ว
หมุนหมุนอย่าให้หย่อนหมุนเร็วๆเลย
อ่าเดี๋ยวกูถ่ายจับภาพให้เลยอ่ะ นี่ โหมาครับหนึ่งครับ ดูดิครับเป็นไงครับ
ครบคนแล้วนะครับ
ครบคนแล้วครับ
ใหญ่หรือเปล่าให้มาถึงใหญ่เลยนะ
เฮ้ยโหจะขึ้นอยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย หลุดตรงปลายกู
ดู
หนวดขาดหรือเปล่าน่ะ
เอ๊ะ ปากปากกาลังเปล่า
โอ้โห
เอาไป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 ใหม่ไปใหม่อย่าไปยอม
โอ้
สองตัวแล้วเว้ย
หาย
เฮ้ยมึงเอาไอ้
ผมเซ็ตเบรกให้
ไอ้ไอ้โยไอ้ชบาไม่ดีมาให้เขาเปล่าไอ้กบ
บ่อยไปผมเซ็ตเบรก
มึงวางยาหรือเปล่า
มาแล้วมาอีกแล้ว
มาหมุนเลยหมุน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 
หมุนหมุนไวๆหมุนไวๆ ตึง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 เออคันตึงตึง
เฮ้ย
เอาให้ได้นะจานนี้ เออสามตัวแล้วนะ
เออเอาหน่อยเอาหน่อย
เออ เอาเอาขึ้นมา
สายมันขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาโอเค
เอาเอาถือให้หน่อยดิถือให้หน่อยดิ
เฮ้ยใหญ่ว่ะ
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้
กดคันลงกดคันลง
กดคันลงหน่อย
อ่ะยกขึ้นเลยพี่
อือหือดีไม่มีหมึก
อืม
ถ้ามีหมึกนะเต็มเราเลยเนี่ย
ทำไมคันนั้นมันหมานจังวะ
เฮ้ย
เอ
มาแล้ว
ไปดีเว้ย
้ย
ใหญ่สุดด้วย
เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้พวกมือใหม่มันจะชอบได้อย่างเงี้ยนะ แต่มันได้แป๊บเดียว
หลังจากพลาดไปสองตัว
เออพวกมือใหม่เนี่ยโอ้โหประเดิมสวยเลย โอ้จานเอ ถ้าไม่หลุดนี่สามตัวแล้วนะ
เออว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะกูเอาหน่อยวะ เฮ้ยไอเอ็มมึงใช้สีแบบพวกมันเนี่ย ดู ไม่มีหรอกหินระดับนี้เอ็ม จังหวะเอาจังหวะมันต้องได้ไงมันต้องขยเยิกเจิกขันขยันหน่อย ไอ้พวกสายแช่ไม่ค่อยได้หรอก
เออใหญ่อยู่
พวกสายแช่มันก็
ยกเลยพี่ไม่หลุดหรอ
ลองพูดนะ บีบบีบบีบคออ่ะ
คนก็ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
บีบให้น้ำออกเลยพี่นั่นแหละ
สายแช่ไอ้พวกสายแช่ไม่ไหวหรอก เอ้ขอถัง
นี่อ่ะ หมาเหมือนกันว่ะ
ขอบคุณครับ หืม หินนะดิหินนะดิ
โม่มีหินแล้ว จังหวะเจอต้องดูด้วย <laughs> อาจารย์ผมก็ตามได้อยู่นะผมตามทันอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมก็กลัวไหนก็
คนไหน
เอาอันนี้กล่องดำ
นั่นแต่ฟังหน่อย
หมุนมาฝั่งนี้ก็ได้
โอ้ยเอ็มไซส์นี้เอามาทำไมเนี่ย
เอาแต้ม
ครับ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวดูนี่ไม่เผื่อสองไม้ติดนะ สองไม้ติดเดี๋ยวกูพักเลยนะ พักยกได้เลย
การนะแจ็ค
สองสี่อย่างเดียวพีอ่ะ
ผมมาเหมือนกัน
ทีสองถึง
เล่นด้วยกันนะวะ
ใช่พีสองขึ้นไป
ฮะ
ผมมาเหมือนกันนะแจ็ค
เอ้ยมาคู่อ่ะ
มาคู่อ่ะ ไอใหญ่อ่ะ
เฮ้ยนี่ใหญ่กว่าดูแล้วนี่ดูจากแรงกดเนี่ย
นั่นหวานอ่ะ
อะไม่หวานนี่หวานกว่ากูอีกเนี่ยหมุนฟรีขึ้นมาเลย ไป
นี่
นี่นี่เดี๋ยวดูตัวนี้นี่หมึกกระดองอันนี้นี่ นี่เห็นไหมเห็นไซส์นี่ไหม
โอ้โห
ฮะ ใหญ่กว่าโหพ่นพ่น เดี๋ยวนะฮะ
ยก
ฟึบ โอ้ยิง นี่
ยกสูงสูงดิ
ยกเลย
ยกเลยนะผมยกเลยนะ
อ่าคือ
ต้องมีผ้าติดกันไว้นะเนี่ย
มีครับท่าในเรือเพียบ ผมเตรียมไว้ให้หมด
เสียดายเรือสวย
โอเค
อย่า ตกอย่างนี้เอ็มปลาหมึกมันตกอย่างนี้
หาย
เอาแล้วเหรอเอาอีกเหรอ
ฮะ มึงต้องดูนี่สีธรรมชาติเห็นไหมสีกะปิเอ้ย
อืม
ฟึบฟึบฟึบผมครับ โหนี่มีมือมันเป็นเมือกหมดแล้วอ่ะ
อ้าวพี่
<laughs> ขอบคุณครับ นะได้บ่อยไปอ่ะเบื่อแล้วเนี่ย
เลิกเลยมึงไปนั่งเลย
เรือถอยเรือเลย
ฮะโหไอ้นั่นก็กินเงียบว่ะเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายคนนี้ก่อนโอ้โห โอ้โหแล้วก็สายใหญ่เฮ้ยใหญ่เว้ยตรงนี้เว้ย
เฮ้ยจานกบ
หมดแล้วพี่
อ๋อตอนเช้านะ เฮ้ยใหญ่วะ
โอ้โหจานกบ
ผมผมปล่อยแล้วเนี่ย
<laughs>
ใช้ใหญ่ๆมันต้องไว้เป็นพ่อพันธุ์
เอ้ย <laughs>
แล้วตก
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
มึกมึกมึก
ใครเอ็มเอ็มดิ
เอ็มเอ็ม
อะไรครับเนี่ย มาบ่อยเหลือเกินนำตาแจ๊กแล้วนะครับ
เช่ากันจะมานำอะไรโอ้ยไซส์อย่างนี้เขาไม่นับ
โอ้ยตัวน้อย
โอ้ ไซส์น่ารัก ขอบคุณครับ
เต็ม ยกครับโอ้ย
เต็มฉบา
นี่ไง
ยกเลยพี่
เจอเอ้ยหาเอ้ย
รู้เรื่อง
เฮ้ย เละอะดิกบเอาผ้าหน่อยวะ
ไหนส่งมาเลยพี่เดี๋ยวผมจัดการ
มามา
เนี่ยกบเอาถังไหม ถังให้หน่อยหยิบถังให้หน่อย มาจนได้ครับ แต่ก็ได้ไปแล้วไม่เหรอรอบบ่ายอ่ะ
ได้ไปสองเมื่อกี้สาม
เออ ไกลด้วย
ใจเย็นตึ๊บพี่
ใจเย็นมาก
มาแล้วมาแล้ว
จริงเปล่าเอ็ม
จริง
ไม่ช่วยตักเลยเหรอเอ็ม แจ็คอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตักให้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ยกได้ ยกได้ป่ะ
จริงว่ะ
โอ้ยแจ็คกูก็ล้างเว้ย
มาไหม
กูก็มีล้างของกูด้วย
หมึกกระดอง
นอนอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ใส่ตึงมืออีกแล้ว
สายตึงมือ
เอา เอาไหมแจ็คตัวนี้
ปล่อย ปล่อยไปปล่อยไปตัวเล็กอยู่
ถ่ายถ่ายถ่ายให้ให้ดูชัดๆหน่อย
อืม สายตึงมือครับ
ลาดบอสลาดบอส
โอ้ยเบื่อว่ะ ดูดบุหรี่รอเลยก็ได้มั้งเนี่ย
เป็นประกันแล้ววะ
ฮะ ฝากหน่อยครับ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้าเขาหลบน้าเขาแป๊บนึงเอ๊ะ ครับผมโอ้โห เต็มหน้าเลย กล้องจับทันด้วย
จนได้ ตึงตึงมือด้วยว่ะ
ตึงนี่ครับเบรกเข้าหวานเลย
กระดองวะเนี่ย ปิดหน่อยดิเออ
เบรกหวานขนาดนี้ก็ตึงนี่ครับมาเหมือนกันครับไม่ถ่ายให้แล้วครับไม่ถ่ายให้แล้วนะครับถ่ายของตัวเองดีกว่า
อะไรวะ
เฮ้ย
ซ้ายขวา
เว้น มันเว้นช่วง
ซ้ายขวา
เออ
กลาง
เอ้า
อ้าว
เอ้า
เหี้ยหิน
<laughs> โอ้โหหิน
ตัวเดียวอ่ะ
ขึ้นเลย
เลย
วิ่งหน้าก่อนพี่
ขาดแล้วเนี่ย ขาดแล้วงานเนี้ยไม่รอด เบามาเลย
ครับ โอ้ย
ขาดเลยเนี่ยขาดแล้วกู
ขาดเหรอ โอ้ยตัวนี้กินเต็ม ได้ได้ได้เอ๊ะ
หนักนี่ราชันสุดยอดว่ะหนักนี่ราชัน
โยดำโยดำทำงานเหรอเอ็ม
เก็บนี้ออน
สายแตกกลางแหงเลย
อันนี้ออน
เหรอ
เดี๋ยวนี้ออนเตรียมขึ้นนะครับ
ย้อนขึ้นเลยไหน ขึ้นละ
เดี๋ยว
โดนอะไรเปล่า
ร้อย
มาขาดเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่สากเล่นเหรอ
ไม่เหรอ
ใช่
อ๋อ
หนึ่งหนวดท้วน
ได้ปะยกได้ปะ
ร้อนเลย เมื่อก่อนมันชั่วโมง
มามาเนี่ยทำเอง
ได้ป่ะเดี๋ยวสู่แล้วหันนะพี่เอ หันหน้าไปหันหน้าไปทางนู้นนะ
ไม่เอานะหัวทิ่มไปอ่ะ
ปัดหันหน้าไปทางนู้น
ปึ๊บ
อืมไอ้เหี้ย
ปัดนะปัดปัดไปอ่า
เออ เดี๋ยวมาออกให้พี่หน่อยดิ
โอ้ครับครับครับ
เดี๋ยว
เอาอะไรออก
เอาเอาเหยื่อเหยื่อออก
ทำไมหลุมนี้มีแต่ไซส์นี่หวะ
อ่ะโกคือนี่อ่ะ
ฮะ เออออกให้หน่อย ตกไม่ก็ไม่ค่อยได้เป็นประโยชน์หน่อย
เฮ้ย
อืม
เข้าดีหรือเข้าหมาย น่าจะ
เป้าหมายป่ะโอ้ลากไม่หยุดเลย
โอ้ ไอ้ห่า
ไม่แตกเลยนะ
หลุดป่ะ
เอ๊ะดูอ่ะ
ยัง วิ่งไอ้นี่มา ไม่หลุดอ่ะ อืมสายมันไอ้นี่ไปด้วย ไอ้กบหลุดเหรอ
พวกอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงหลุดทำไมกูเอาหลุดนะครับ
ไม่อะไม่น่าอยู่
เอ้ยกูนี่
ไอ้แจ๊คมึงดู
มึงดู มึงดู มึงดูนี่ ตัวครับวันนี้
เป็นไงบ้างครับโปรแจ็ควันนี้
หกตัว
หมึกหรือ
กุ้งติดหิน
กุ้งตีน
หกตัว
หกตัวนะครับ หมานอยู่ครับหมานกองครับวันนี้นะแจ็คหมานหมึกด้วยหมานกองด้วยครับ